โอ้ยมันจะไม่ยืนอยู่หม้องเขาเจ้า
อยากที่จะยอดที่น้องเบลล่าครับ มาดูครับน้องเบลล่า น้ำมะพร้าวไม่ใช่แก้วนะ
มันอันตรายครับเพราะทั้งคนหลาย บอกอยู่ถนนกันมาลุงน้องกัน ไปบอลครับเข้ามาแล้วต้องไปกับเครื่องเลยเราที่จะลอย อาจารย์ ไปมุ่งจุดครับเหลือมงแก้วบ้างสุดท้ายสุดท้ายครับมงแก้ว ดูสายขึ้นกลางเลยนะครับ จุดม่วงแก้ว หมดตัวตรงๆครับน้องเบลล่านะครับ เอาได้ครับมันพอสูงที่สีเจริญ บอลเลยพอสูงครับสีเจริญครับ
ถอยถอยถอย ถอยแน่บ้างหน่อยหน่อย บางไหนงูบางไหนก็จุดก้อน
205
ถอยแน่พอ
พญาเนตรว่าเอาพญาตุ้ยไปเป้าหน้าแม่พญาเนตรเว้ย
เบลล่าครับเบลล่าครับเบลล่า310วินาทีครับน้องเบลล่า เขาบอกเราเราเป็นคนว่าครับเป็นคน
เดี๋ยวมาด้วยพุ่นดู มาด้วยพุ่นมาด้วยพุ่น
แทนไปครับไปรถตรงแถวเลยนะครับแถวเลยไปครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ให้ผู้ไปวิ่งถามศูนย์ให้หน่อยคนที่เอาตะไลหมื่นมาให้นะครับแกออกมาถึงไหนแล้วเพราะแกไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ขอให้โชคดีครับ1 5 4ครับ1 2 3ไปครับ ราคาก็สูงบั้งไฟก็บินสูง
ครับผมพบกับของม่วงแก้วนะครับ โอ้ขอบคุณครับ
ลงมาบางๆนะ เงินเดือนบ้างแล้ว แต่ว่ายังเราไม่ต้องพ่อครับพ่อเศร้าเลยคนนี้เศร้าเลย พ่อซื้อ 1 2 3ปล่อยครับ สองสามหนึ่งหมดครับเลยขอโชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
เรียบร้อย
3ปล่อยครับแม่สีพาย200ผ่านไปของดีสีบุญเรืองพี่น้องแนบไปทั้งนั้นที่ใต้คุณเลยมันจะมีก่อนขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับเจ๊โค เริ่มมาแล้วเด้อ มีกี่
นะคะท่านนายกจะได้มอบรางวัลให้กับผู้ภัยมังกรนะคะ
150ผ่านไปครับเจ๊โค
ขึ้นไป
รถจากเขาไล่มหาป่าเขียวทั้งตะวันออกไปด้วยเจ๊โคครับ
ถ่ายรวมค่ะถ่ายรวม ทุกชุมชนขึ้นไปเลย
1 2 3ปล่อยครับกิตติมงคล
นะคะ
กิตติมงคลครับไปดิ้นดิ้นสั้นสั้นจุนจุนละเด้อกิตติมงคล
บ๊ายบาย
45ไม่ไหวหนักครับเจ๊โคหนักเลย
ขอบคุณค่ะ
เงินกำไร
ทุนการศึกษา
เอาก็ให้เพิ่นจะให้วัดเต้าบอก คือ เงินเป็นเงินปันผลนะฮะ เพราะว่าเอามาหลายก็อยากให้เอานะ ท่านท่องเที่ยวว่าเอาขึ้นไปพยันตุนสื่อแล้วกับเขาเด้อ
ตัวโอ้ส่งค่ารถส่งค่ารถ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่นั่นนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
แล้วกิตติมงคลหนักครับไม่ไหวครับหนักเลยครับกิตติมงคล พี่น้องก็มารอเบิ่งตะไลเมินอยู่นี่ล่ะแต่ว่าพอเห็นตะไล
บ่เป็น
เจ้าของตะไลไปกินข้าวอยู่บ้านคุณผู้สีชมพูคุณจักสิมาฮอดย่ำใด
เอาอีกเหรอ
เอาเป็น4 โมงเย็นค่อยปิดให้ส่งก็เป็นยังครับแต่ได้เป็น4 โมงเย็นนะครับ
เราเสือสิมาฮอดมาจากอำเภอสีชมพูนะไปกินข้าวสีชมพูเสือสิมาฮอด
บนเวทีถ่ายรูป
เดี๋ยวเป็น4 โมงเย็นครับปิดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้มอบรางวัลให้ชุมชนเสร็จแล้วครับ
เอาอย่างนี้ ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ ถ่ายเชิญค่ะ เอาสีน้ำตาลเช็ค
มอบรางวัลคือดอกไอ้ทรงเจ้าพ่อท่านในก้าวผิดครับ รอดตะไลบุญละ ให้เข้าใจนะครับยังไม่ได้กล่าว
บั้งไฟ
ครับ
3 นิ้วหางยาวบนฐานนะครับ
ต่อไปเลยครับ
กิตติมงคลครับเวลา
สนามเนี่ยผมขึ้นทุน
166 วินาทีครับกิตติมงคล
ผู้ใหญ่เอฟสันเขื่อนพิฆาต หัวข้องเสื้อบี
แจ๊
ครับผู้ว่าครับบ้านเล็ก
ลงมาครับโชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับทองสำริดบวกทองแท้ปล่อยครับ
ขอบคุณบอลซาวนะครับ คนก็หัวมวน อย่าต้องห้องให้เอาอีชินเนี่ยไม่นั่งเอาที่ชินเนี่ยนะ
ไปครับไปทางไฟแดงคุณเด้อ
พร้อมครับพร้อมปริญญาบั้งไฟ
ให้โชคดีครับปริญญาบั้งไฟครับ1 2 3ปล่อยครับ ก้อนดำมหาป่าพื้นเดียวนะครับบอฮันนี่จุดตั้งนะ
ไม่เป็นไรนะครับเราจะกล่าวประมาณบ่าย 4 โมง
ขอให้โชคดีครับของ
แดดร่ม
ปริญญาบั้งไฟครับ1 2 3ปล่อยครับ
ก็ว่ากันไป
เย็นนี้นะคะจะ
เพื่อเสียง กลางของบอดซาวนะครับ
โอ้เป่าตลอดแล้วปริญญาบั้งไฟครับ กับรอบตัวทุกคนครับเบาดีแล้วละ
ไอ้พี่โทนี่ขอ
เป็นป่าพื้นเดียวมีจุดกลางจุดแตกนะปริญญาบั้งไฟออกหนาควนไฟครับ
อันนี้แสดงว่า
มาลุ้นบังครับ
บั้งไฟหมื่นหางยาวนะครับนี่กำลังขึ้นอยู่นี่
บังไฟหมื่นหางยาวนี่ราคา
โอเคครับ
60 80ครับ260ไหล
พี่น้องคอยชม
280ผู้ใหญ่เอ๊
ตามราคา 60 80เด้อบังไฟหมื่นหางยาวนะครับอยู่ฐานเดียวเนี่ยครับ
บั้งไฟหมื่นหางยาวนะครับ ฐานซ้ายสุดนะครับ ฐานซ้ายที่มีบั้งไฟ
ฐานเดียวครับบังไฟหมื่นหางยาว
ครับผมครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ราคาที่60 80ราคาไป200นะไป200 60 80
บางแสนนะครับบางแสนไม่เป็นบาง เมือง ให้พูดว่า บังหมื่นหางยาวอย่า
เขาบอกให้ว่าบางแสนเขาเอื้นว่าบางหมื่นหางยาวเข้าใจบ่
ปืนหางยาวครับของค่ายไหนครับขอรายชื่อครับ
เบาตลอดเบาตลอดครับของปริญญาบังไฟ เดี๋ยวนี้ครับ220ผ่านไปครับปริญญาบังไฟนะครับ บังหมื่นหางยาวราคา70 80ซื้อ ต้องถามครับป๋าโทนี่หรือซื้อ ถามผมก็ผมไม่รู้70สบายสบายครับปริญญาบังไฟ
บั้งไฟ หมื่นหางยาวนะครับของผู้ใหญ่เอปวกสันเขื่อนพิฆาต บวกห้องเสื้อ BC นะครับ
ฟังเอาซื้อครับผู้ใหญ่เอบวกสันเขื่อนพิฆาตนะครับ บังไฟบังเมือนหางยาวนี่เป็นของโรงงานลูกชิ้นเจละเอียดนะครับ บวกเสียเช่า โรงงานลูกชิ้นเจละเอียดบวกเสียเช่านะครับ นี่ว่าครับซื้อบังไฟเพิ่นสันเขื่อนพิฆาต สามปล่อยครับที่ดานาแพง ปล่อยครับ ไปมาเยอะมาอยากเยอะเทพธิดานาแพงนะครับ มาลุ้นครับตัวน้อยสิทธิผู้นะครับตัวน้อยสิทธิผู้
ครับ
ราคาที่35
15 35ครับ
15 35ขอให้โชคดีครับตัวน้อยครับ1 2 3ปล่อยครับ โอ้น้อยสิบที่พูนะครับ โอ้ไปดินละเด้อ หางกับปีแล้วครับหางกับปีแล้วครับตัวน้อยตัวน้อยครับ1 2 3ปล่อยครับ โอ้น้อยสิบที่พูนะครับ โอ้ไปดินละเด้อ หางกับปีแล้วครับหางกับปีแล้วครับตัวน้อย บังไฟใหญ่นะบังไฟเมือนนะหางยาวเขาพร้อมละเด้อ ถ้าพี่น้องบอกพี่น้องครับบอกไกลๆก่อนนะครับก็ไอ้ทั้ง
ครับอย่าบอกไกลๆนะพี่น้องนี่ ออกมาก่อนครับ
ถอยออกห่างๆถ้าพร้อมแล้วก็บอกผมมาผมจะปล่อยหาย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
สันเขื่อนพิฆาตนะครับขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ พี่น้องว่าอยากเห็นบังไฟขึ้นสูงคนก็หามาให้เบิ่งละเด้อ กับเป็นของครับ เรื่องงานลูกชิ้นเกละเอียดครับ โอ้ยลำโตที่นี่เลย ลากมาอยู่ลากมาอยู่ ติดเด้อติดเด้อ ยังบ่ติด ติดเรียบเลย ล่างร้อนๆเรือร้อนๆ แต่ว่านางโยฐานกระโดนเติบอยู่เด้อเป็นบังไฟอยากนั่งฐานโดนนะครับ แต่มันก็เป็นธรรมดาเราบังไฟใหญ่จังซี่ นั่งฐานเพราะควันที่ท่วมหัวมันก็หลุดปุ๊บไปเลยดอก เดินหางครับ